พี่โกงอีกแล้ว
นี่คือเริ่มเลยใช่ไหม
พูดไปเลย
เรามาเล่นคำถามกันไหมเฟรม
มึงบ่นอะไรแล้วนี้ทำไมมึงเปิดคนเดียวเนี่ย
ฮะ อีเชี่ยไม่รู้เขาไปไหนกันหมด
เย้การแสดงยังหาย
การบันเทิงกันเนาะงานบันเทิง แล้วมีคำถามมาเล่นกันไหม
ฮะ
กูมีคำถามมาถามมึง
ถามว่า
อะไรเอ่ยเสียงดังตุ๊บอยู่ในวัด
อีที่อะไรตั๋วร้อน
โอ้ยสัตว์ ไม่เล่นคำถามกับกูด้วยไอ้เหี้ย มึงยังไม่หายเจ็บอีกนะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วคือ
เอาไอ้เหี้ย
อยากจะเดินเข้ามาก็เดินเข้ามาเลย
เฉยๆเลย
ปลอม
เป็นอะไรเนี่ย
เจ็บหัวดิ
ตั้งแต่คราวที่แล้วนะ
เออดิโอ้ยเล่นแล้วหัวยุบเลยฮะ
โดยเนี่ยนะ
ไหล ถาด โอ้โหยังปลอม
ยังปลอมเยี่ยปลอมเลยปลอม
แล้วทำยังไงถึงไม่ปลอมฮะ
ทำยังไงถึงไม่ปลอม ต้องตีอีกรอบเลย
ใช่
แต่ว่ามึงต้องเรียน acting ให้มันดีกว่านี้
เออ
ต้องเรียกผมน้อยมาเลยปะ
นี่
เบอร์ใหญ่ไป
ไม่ต้องขนาดนั้น เดี๋ยวมีน้องที่บอกว่าเขาเก่งการแสดงเขาเป็นนักเป็นดาราเป็นนักแสดง
ใครเนี่ยใครเนี่ย
หม่อมน้อยอ้าวหม่อมน้อยไม่ใช่มึงเล่นไปแล้ว
หม่อมใหญ่ไหม
มีหม่อมใหญ่
ใหญ่ใหญ่มากปะ
เท่านี้
โอ้โห
อ๋อหมายถึงแขน
เออ
อ๋อโอเค
ไม่รู้ กูต้องรับบทคนหยาบใช่ไหม
มันนานไปแล้วมันนานไปแล้ว
ไม่ก็เดี๋ยวให้ไปตัดเอาไง
ไม่มันนานไปแล้วผมเชิญน้องเข้ามาเลยน้องเขายืน
ไม่คือยังไม่ได้บอกน้องว่าจะถ่ายแล้ว น้องก็ยังไอจีเสร็จหรือยังก็ยังไม่รู้ กูก็เลยยังไม่เรียกน้องกูไม่รู้ว่าน้องทำไมอยู่มึงคัดก่อนไหมแล้วค่อยน้อง
มึงโทษน้องใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ไปเลยดีกว่า
ไปเลย โอเค
มึงโทษน้อง
ไม่ได้โทษน้อง
น้องนั่งไหน
น้องเดี๋ยวเราเชิญน้องเลยดีกว่า
กูยังไม่อยากเชิญ
เดี๋ยวให้หนูเข้าทางไหน
หนูจะมุดข้ามมาก็ได้ครับ
ไม่เดี๋ยวมึงบอกว่าตัดไปตรงโต๊ะไม่ใช่เหรอเออ
ตรงนั้นแหละต้องให้พี่แบบ
ตรงนี้คือไม่
ยกพี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
งั้น เดี๋ยวเราไปดูน้องกันเลยน้องนั่งอยู่ตรงที่โต๊ะแล้ว
เดี๋ยวไปหาน้องกันดีกว่า ไปเลยสัตว์ไป อ่ะต่อ บทจะถ่ายก็ถ่ายเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยยังไม่จบอีกเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะย้าย
เมื่อกี้เราอยู่จากโซฟาแล้วทำไมเราย้ายมาอยู่ที่นี่ได้วะ
ว้าวมาตรงมันนั่งไม่พอ
ป้าโถแต่กูว่าเมื่อกี้ที่นั่งก็ดีอยู่แล้วนะ
นี่นะ
ไหนๆ
น้องนั่งตรงกลางเนี่ยเหรอ นั่งเบียดเลยนะ มึงกับกูสองคนนี่นั่งเบียดไหลน้องเลยนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มึงจะรีบผม
กูให้กูเชิญก่อน
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เรียกเลย
มุกมึงเข้าใจไหมมุกที่เตรียมอ่ะเชิญน้องแล้วหัวมึงค่อยโผล่
อ่า
ค่อยๆขึ้น
กูอยากดูจะบอกโอ้โห
มึงอยากได้ซีนไง
เหี้ย
มึงโผล่มาอย่างนี้แล้วมึงออกไปเลยไป
กู อยู่ดีไม่ก็โผล่ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วไปอะไร แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย
ลอยคอ เชิญพับกบ
พบกับ สิ่งที่
น่าสนใจ ถ้าไม่
<laughs> มันเหมือนว่าเรากำลังฝืนอะเราเชิญน้องเลยดีกว่า
เอามา
พบกับน้องมิ้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์บารมิตาค่ะ
อ้าวแค่นี้เลยเหรอ
เป็นโอเค เอาแนะนำตัว เป็นนักแสดงจากช่อง7 ค่ะ
จ้า
โอ้ช่องมากสีนี่เอง
ใช่
ใช่เลย
เดี๋ยววันนี้เรามีเกมให้เล่นแต่ก่อนที่จะไปเล่นเรามาถามน้องนิดนึง
ค่ะ
คุยกับน้องหน่อยคุยกับน้องหน่อย
ว่าแบบเฮ้ย น้องอยู่ดี
ละลายพฤติกรรม
มี เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตอนนี้ผลงานอะไรบ้าง
เออใช่เลย
ตอนนี้กำลังถ่ายทำนะคะละครเรื่องปล้นรอยฟ้าอยู่ค่ะ ใช่
มาเข้าวงการบันเทิงได้ไง
เดินเข้ามา
ไม่ใช่
เอาเหรอ
จริงๆเป็น
ก็เขาไปผสม
เด็กสายประกวดค่ะ ก็เคยประกวดแบบ Miss Teen Thailand ปี 2009 แล้วก็มาประกวดอีกปีนึงก็มาประกวด Miss Gossip Girl ปี 2010 ได้รองชนะเลิศอันดับ 2
อ๋อ
อันดับสอง
นี่เพื่อนพี่ก็ ประกวดเหมือนกัน
ประกวดอะไรคะ
แลบลิ้นดิ
ฮะ
ประกวดเหมือนกันมึงอะ
มันนึกตะกรวดไอเวนเฮ้ยให้กูแลบลิ้นทำอะไรเนี่ย
เอ้ย ได้มุกนี้ได้
ไอ้สุดก็ตะกรวดจะเหมือนไปนะ
ค่ะ ก็พอได้รางวัลเขาก็แบบเหมือนที่บริษัทอะเขาก็มี
กลับเรื่องไวนะ
เขา
ต้องขอบคุณน้องที่พากลับเรื่อง
มินได้แบบ เล่นเสร็จแล้วปล่อยเบอร์เลยอะ
ขอบคุณน้องแบบว่าพาเข้าเรื่องให้เดี๋ยวมาปล่อยกูแลบลิ้นอีกไอ้
โอเค
ก็ชวนแล้วเมื่อกี้บอกพี่ทำให้หนูดูหน่อยแล้วพี่
บ้าเอ้ย เมื่อกี้แพ้ไปหน่อยนึงแล้วไง
อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค
อีกรอบดิ
พอเถอะ
อ่ะต่อกัน
ต่อ
อยากรู้ต่อแล้ว
ก็เขาก็ให้เลือกว่าอยากเป็นนักร้องหรือนักแสดงตอนยุคนั้นน่ะเคป๊อปก็ดังมากก็เลยแบบ
อืม
อืม
บอกว่าอยากเป็นนักร้องซึ่งตัวเองอะชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยได้แบบไป train เป็น Mono Music Junior
อืม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆเขาจะฟอร์มวงวงหนึ่งแล้วพอดีแบบ
อ๋อ
G20 อ่ะเขามีการแบบปรับเปลี่ยนสมาชิกในวงก็เลยได้ย้ายเข้าไปอยู่ใน
อืม
G20
แต่บอกเลยว่าน้องเด่นอยู่
อืม
หมายถึงว่าหน้าตาน้องอะไร
เราปัดต่อกันเลย
<laughs>
เมื่อกี้มันเงียบใส่กูเมื่อกี้มันเบิร์นกูขอบ้างพอจบ G20 แล้วยังไงต่อ
ก็ออกไปเป็นนางแบบโฆษณาอยู่ปีหนึ่งแล้วพอตอนนั้นก็แบบมีโฆษณาแบบคนเห็นในทีวีแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยส่งรูปไป cast ที่ช่องแล้วช่องก็เรียกเข้าไป cast ค่ะ ก็เลยได้เข้าไปในช่อง 7
ช่อง 7
ใช่
พอดีว่ามีเรื่องอยากรู้นิดนึงคือ
มึงอยากรู้ทุกคนอ่ะ ใครมามันก็อยากรู้ตลอดอ่ะ
งั้นเราไปเล่นเกมกันเลย
เดี๋ยว
เอาเลยไม่ทันก็มึงไม่ยอมให้กูถามอ่ะเดี๋ยวกูขอถามก่อนพี่อยากรู้ว่าน้องมิ้นมีสเปคผู้ชายที่ชอบหรือเปล่า
น้องผู้ชายอ้วนไหม
อ้วนไหม
เราสองคนก็ได้อยู่นะ
อ๋อจริง ๆ ไม่รู้แบบอ๋อจริง ๆ อ่ะ ไม่ได้
สมัครกึกสมัคร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าแบบหลัก ๆ ก็คือแบบชอบคนอารมณ์ดีเออแต่จริง ๆ แล้วบางทีมันก็แบบถ้าเจอแล้วมันก็อาจจะชอบเลยอย่างเงี้ยเออถ้าแบบคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยรู้เรื่อง
แล้วพี่คุย
หนูไม่
พี่คุยกับหนูไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
บางทีคุยอะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันคุยกันไม่ค่อยคลิกอะไร
ทัศนคติไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะ
ดาราผู้ชายที่ไทยอ่ะเออใคร
ชอบใครเหรอชอบมาริโอ
มาริโออ้าวก็ออกแนวฝรั่งฝรั่งหน่อย
แต่ไปเที่ยวทะเลไม่ได้
ทำไมวะ
มาริโอเมาเรือมาริโอเมาเรือ
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
เอาเงียบเลยเฮ้ยเงียบเลย
บอกให้นะ เสียงพัดลมไฟโคตรดังอะเมื่อกี้
ไม่แต่ว่าตอนเด็กๆ ถ้าเป็นแบบนักแสดงที่ชอบจริงๆนะก็ชอบพี่ป๋อกับพี่กบสุวนันท์ตอนเด็กๆไงตอนเด็กอ่ะ
เด็กอ่ะเออมึงไม่เคยเด็กเหรอ
โตมา
ถ้าแบบโตมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะไปแบบชอบเออชอบก็ชอบมาริโอกับพี่ชมพู่อารยา อย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่อะค่ะเออแล้วแต่
แล้วแบบผลงานที่แบบที่ทำให้แบบคนจำเราได้นี่อันนี้มาจากเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่แรกที่เข้าไปเลยค่ะพอเข้าไปเรื่องแรกได้เล่นกับพี่เวียเลยเป็นน้องสาวค่ะ เรื่องซีรีส์ภารกิจรักใช่คือเล่นกับพี่เวียเรื่องไหนก็แบบคนติดตามเรื่องนั้นเยอะก็ได้แบบคนรู้จักค่ะ แล้วก็พอมาเรื่องที่สองที่เจอกับพี่เวียก็เป็นเรื่องพัชรมนตราค่ะ แล้วได้คู่กับพี่น้ำและพี่พัฒน์
อืม
เออก็เหมือนแจ้งเกิดเรื่องนี้ด้วยค่ะ คู่กับพี่น้ำคนก็ชอบ
เด่นๆเลย
ใช่
แจ้งเกิดที่เรื่องนี้
ใช่แล้วก็เรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปไม่ใช่
มึงแย่งกูมึงแย่งกู
สายตามึงออก เมื่อกี้กูเห็นเขาว่าเขตตรงหน้ามึงเลยว่า
มึงแย่งกูอ่ะ
ทำไมเขาโบ๊ะบ้ากันเก่งจังอันนี้จับคู่มาแล้วใช่ไหมคะว่าสองคนนี้แบบโอเคที่สุดอ๋อโอเค
ไม่โอเค
อ๋อไม่โอเค
ไม่โอเคก็เทปนี่แหละ มันแย่งพี่ไปเยอะนะไอ้เนี่ยเดี๋ยว
ยังพูดไม่จบขอพูด
ยังไม่ต่อ
เอายังไงต่อ
เออ
เรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปค่ะโซเวรี ก็ได้มีคู่จิ้นกับบอสชนะกันค่ะ
อืม
นั้นเราเข้าเกมกันเลยดีกว่า
มึงข้ามมาเลยเหรอ
พูดเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวคุยกันไม่หยุดไง เดี๋ยวไม่ได้เล่นเกม
ไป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 ดูเกมกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันแข่งกันกินอาหารที่มีบนโต๊ะเนี่ย เดี๋ยวได้จับฉลากกันว่าใครได้กินอะไร
โอเค
โดยที่จะมีเครื่องวัดเสียงต้องกินให้เสียงไม่เกิน 70 เดซิเบล ต้องค่อยๆกิน ถ้าเกิน 70 ก็จะโดนตีโดยคนรอบข้าง ซึ่งตอนนี้เราจับคู่ทีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะแบ่งทีมว่าใครเป็นใครเนาะภายใน 3 นาที
อ๋อมีเวลาด้วย
ใครโดนตีน้อยสุดถึงจะรอด ส่วนคนที่แพ้เราก็จะมีบทลงโทษ ของในห้องนี้มันต้องเก็บทั้งหมด
เดี๋ยวก่อน อยากรู้ว่าตัวของกินเนี่ยมันมีอะไรบ้างวันนี้
เริ่มจากอันนี้ก่อนข้าวเกรียบญี่ปุ่น
ปักหม้อเลย
ปังเหม็น
เฮ้ย โอ้โหเวแบบไม่มีทาง เวแบบไม่มีทางจะเล่นนะ
มาด้วยแล้วก็มีมาม่าเผ็ดแคบหมูไม่เผ็ดแล้วอันนี้ไม่เผ็ดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไข่ต้ม
พวกเราจะชนะใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ
ดูได้เลยดูได้เลย
ไข่ต้ม
ใครนะ
ไข่ต้ม แคบหมู เอาล่ะ
ไข่ต้มไข่ต้ม
น้องมิ้นได้แคบหมูส่วนแก๊ปได้ไข่ต้ม
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเรามีภารกิจแยกด้วย
มีอีกเหรอ
เออ
ภารกิจสองภารกิจ
เฟรมเดี๋ยวมึงหลุดเฟรม
โทษโทษโทษ
มันเล่นเกมอย่างเงี้ยมันง่ายๆไปมันจะมีคนที่ได้ภารกิจแยก
อ่ะ
เดี๋ยวภารกิจแยกจะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเรารอเฉลยกันตอนสุดท้ายก็ได้
โอเค
พวกเราจะชนะใช่ไหมพวกเราจะชนะใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้ว
มันใครไปแล้วหรอ
หมดความอดทนแล้วเนี่ย
พี่โกงอีกแล้ว
ไม่ใช่สิมันสีคอนกู
โอ้ โอ้ ผ่านไปกี่นาทีแล้ว
มันจะได้กิน มันเสียงคอน มึงไปให้มันกินมึงเถอะ เอาไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
โอเคหมดเวลาครับ
ยังไม่ทันได้กินยังไม่ทันได้กินเลยเนี่ย
หมดเวลา
ได้
อุ้ย
อุ้ยใครโทรมาวะ
ไม่มีเสียงเงาเลย ฉันถามว่าแกจะไปไหน
ฉันจะถามว่าแกจะไปไหน
ปวดฉี่ว่ะ
เอาสิว่าไง
เฮ้ยเป็นวันนี้เดี๋ยวกินข้าวกินอะไรตอนเย็นวะ
มันถูกสาบเลยแบบครบไม่คุ้มเลย
อย่าเล่นสิ พวกมึงไม่เผ็ดกันเลยเหรอ พวกมึงไม่ซีอาซีอาเลยอะ
น่าจะเผ็ด
กูแม่จะเข้าปากเลยพวกมึงตีหัวกูพวกมึงอ่ะไม่เสียงเองนี่ฮะ
จบกับเกมไปแล้วสรุปผลเป็นทีมเราชนะ
เย้
ส่วนที่เหลือแพ้ บทลงโทษคือคนแพ้ต้องเก็บกอง
แหมทีกูนะมึงอะไรแพ้เงียบไป
ทีมแพ้ก็คือจะมี2ทีมข้างหลังก็คือมีทีมโอเว่นกับพีท
พีท
ใช่
แล้วมิ้น
น้องมิ้นกับแก๊ปคนชนะก็มีกูกับทิงรางวัลคือถ่ายรูปคู่กับน้องลง
แล้วก็ลงช่องใช่
มีตามที่บอกได้ว่าจะมีคนที่ได้รับภารกิจแยก
ใช่
ภารกิจแยก
ซึ่งทำสำเร็จด้วย
แล้วเราได้อะไรคะ
ก็คือจะรอดจากการลงโทษไป
อ๋อ
และภารกิจมี2คนนะครับซึ่ง2คนนั้นทำสำเร็จคนแรกก็คือทีม
เย้
ภารกิจแยกของทีมก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทีมชนะ แล้วมีอีกคนนึงว่าภารกิจยากเหมือนกันซึ่งสำเร็จเหมือนกัน
ครับ
ตอนนั้นคือน้องมิน
อ้าวทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ทำไงก็ได้ให้ทีมแพ้
เอาคือน้องมาด มึงโดนวางยา
โอ้ my god
ไอ้แก้วคือโดนวางยา
โอ้ my god
กูอ่ะคิดว่ากูไม่ค่อยเนียนนะแต่กูเจอคนเนียนแล้วเนี่ยคนเนียนกว่าเนี่ย
นี่
โอ้ my god
ดูหน้าแจ๊คดิอ้าวไอ้เหี้ยกูเนี่ย
เดี๋ยวไปขอตัวไปถ่ายรูปน้องก่อนดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปถ่ายก็ให้น้องฝากช่องทางติดตาม
ค่ะก็มีIG นะคะ ชื่อมิ้นท์บารมิตาค่ะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะมิ้นท์บารมิตาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ฝากผลงานละครด้วยนะคะกำลังเร่งถ่ายทำค่ะตอนนี้นะคะปล้นลอยฟ้าค่ะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ปล้นลอยฟ้าไม่ใช่ผักบุ้งลอยฟ้า โอเค
อุ้ย